ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการครัวคุณต๋อยครับขอบคุณมากครับ
ครัวคุณต๋อย ยังคงยืนยันว่าเป็นรายการอาหารที่เน้นสูตรดั้งเดิมและอร่อยจริงโดยที่ไม่เน้นการโฆษณาชวนเชื่อ
ถูกต้องครับแล้วเราเพิ่มเติมด้วยนะครับไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะครับ
ชัดเจนครับ ครับ
หน้าตาพวกเราอาจจะไม่ได้ดีเลิศเลอแต่ในใจมีแต่เธอนะครับผม
เน้นงานทางความรัก
ฮะ
เพราะว่าไม่เคยประสบความสำเร็จเลย ไม่ว่าจะทำกี่ครั้งกี่หน
ฮะ
ล่าสุดมาที่ขั้นเคยได้ข่าวขว้างแหวนทิ้งครับคราวนี้ขว้างสร้อยทิ้ง
ครับ คือ อีกพักหนึ่งจะหมดตัวขว้างบ้านขว้างรถนะฮะหมดกันฮะ
ชอบขว้างของทิ้งนะครับ
สวัสดีค่ะพี่
สวัสดี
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 ค่ะ
ครับ
น้อง
ๆหนูอยากได้ผู้ชายจังเลยค่ะ
ค่ะ
เอ้าก็ดีนี่
อย่ามึงคิดไปในทางเสื่อมเสียนะคะ
ค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูอยากได้ผู้ชายที่ดีแบบนี้ค่ะหาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ
ยังไงล่ะจ๊ะ
ผู้ชายที่ดี ไม่ใช่คนที่เข้าใจผู้หญิงไปทุกเรื่อง
ครับ
แต่เป็นคนที่พร้อมที่จะรับฟังและเข้าใจผู้หญิงทุกเรื่อง
อันนี้แหละยากจ้ะหนู
ใช่
เพราะว่า
เริ่มโจทย์
พวกหนูพูดยาว
ผู้ชายที่ดีไม่ได้รักผู้หญิงที่ดีทุกอย่าง แต่รักทุกอย่างที่เธอเป็น
อันนี้ยากกว่าข้อเมื่อกี้อีกจ้ะ
ผู้ชายที่ดีไม่ใช่คนที่ทำให้ผู้หญิงยิ้มได้ตลอดเวลาแต่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างเสมอเวลาที่เธอร้องไห้
ขนาดเล่าเรื่องตลกเขาหัวเราะกันทั้งจังหวัดบุรีรัมย์เธอยังไม่หัวเราะเลย
ยากแล้วล่ะ
ผู้ชายที่ดีไม่ใช่คนที่เคยทำผิด แต่เป็นคนที่ทำผิดแล้วกล้าที่จะขอโทษ
มีไหมฮะ
ไม่เคยรับ
ผู้ชายที่ดีอาจเป็นผู้ชายธรรมดาแต่ไม่ใช่และไม่ใช่เจ้าชายแต่ทำให้ผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นเจ้าหญิงได้
อันเนี้ยทำตลอด
บอกเลยครับสี่คนนี้ไม่มีฮะ
ไม่มี
ไปหาด่านอื่น
นี่เขาถามพี่ๆคนไหนเป็นแบบนี้บ้างคะเอาว่าไม่มีสักคนเดียวและไม่มีสักข้อเดียวครับผม
อะไร ไม่มี บอกตรงๆนะครับผู้หญิงบางทีต้องการมากจนเกิน
ฮะ
ใช
ไปผมบอ่กเลยพวกผมมันมีน้อย
ครับ
และพวกผมเนี่ยถือคติโบราณนะครับ
ครับว่า
ครับ
มีน้อยใช้น้อยค่อยมันจบ
กินตามน้อย
อย่าจ่ายลงให้มาก
มีน้อยกินตามน้อย เอางี้ดีกว่าเขาถามว่าอยากจะทำอะไรอร่อยอร่อยแบบง่ายๆมีสูตรทำอร่อย
ใช่ไหมไปไหน
อ๋อมี
บ้างไหมคะ
ได้เดเราก็ให้คุณณวัฒน์ไปเค้นหามานะว่าสูตรทำง่ายๆอร่อยๆเราจะทำอะไรก็ได้มาแล้ว
ไหมนะฮะ ครับผม ใช่ ใช่จริงๆแล้วหาหลายอย่างนะไม่หมูเห็ดเป็ดไก่แต่ในที่สุดนะผมเชี่ยวชาญทางด้านไข่ผมก็เลยเอาเมนูนะไข่ต้มนึ่งหมูสับเก๋พอไหมสำหรับเย็นนี้นะฮะ
เก๋ เก๋มากโอ้เย็นเลยกินเย็นเลยเหรอ
มา กินเย็นก็ได้กินเช้าก็ได้กินกลางวันก็ได้กินตีหนึ่งตีสองก็กินได้ถ้าหิว
อ๋อ อ๋อ
เริ่มทำดีกว่าครับเริ่มทำดีกว่า
โอเคเอาเดี๋ยวเอากลับมาก่อนท่านประธาน
เอากลับมาก่อน
อันนี้เราทำไว้แล้วนะครับ
มา เดี๋ยวก่อนบอกส่วนผสมนิดนึง
เอาบอกก่อน
สำหรับเซตนี้นะครับเราจะทำทั้งหมด8ชิ้นนะครับมีเวลาในการเตรียมเนี่ยประมาณสัก10นาทีปรุงอีก10นาทีทั้งหมด20นาทีคุณจะได้เมนูอร่อยนี้นะครับเตรียมไข่ต้มทั้งหมด4ฟองนะครับหมูสับ1ถ้วย
ครับ
ไข่ที่ว่าเป็นไข่
ไข่ที่ว่าเป็นไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่
ไก่
นะแครอทหั่นนะครับเป็นเต๋าเล็กๆนะ2ช้อนโต๊ะนะครับเห็ดหอมหั่นครับเป็นเต๋าเล็กๆนะครับ4ดอกต้นหอมซอยนะครับ1ต้นซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะพริกไทยเศษ1/4ช้อนชาโชยุ1เศษ1/2ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะน้ำมันงาครึ่งช้อนชาน้ำเปล่าเศษ1/2ถ้วยครับนี่คือส่วนผสมทั้งหมดวิธีการทำนะครับผ่าไข่ต้มคุณจะต้องต้มให้สุกทั้งหมดนะครับตักไข่แดงออกใส่ชามและเรียงไข่ขาวใส่จานเอาไว้โบๆเป็นหลุมๆนะครับ ผสมหมูสับนี่ส่วนผสมในการใส่ลงไปในไข่ขาวหมูสับแครอทเห็ดหอมรวมกับไข่แดงที่เมื่อกี้นี้ควักออกมาไว้ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวพริกไทยนวดให้เข้ากันจากนั้นปั้นเป็นก้อนกลมใส่ลงไปในไข่ขาวจนหมดอันนี้เสร็จเรียบร้อย นำกลับไปนึ่ง 5-7 นาทีจนเรียบร้อยแล้วครับคุณโก้คุณนึ่งเสร็จ
นึ่ง
ตอนนี้เรานึ่ง
แล้ว
ในน้ำเดือดเลยนะครับ
มาแล้ว ใช่เรา
ครับผม
แล้วก็จะได้นี่นึ่งมาเรียบร้อยแล้ว 5-7 นาที
นึ่งไว้แล้ว แต่เราจะทำ อันนี้เราจะทำน้ำราดให้
ใช่ใช่ทำให้ดู
น้ำราดนะครับผสมน้ำโชยุ
นี่
นะครับตามสัดส่วนนะครับ
นี่นะฮะ ครึ่ง
นะฮะ
เส้น1/2ถ้วยนะครับ
ครับผม
ใส่ลงไปนะครับ
โอเคครับนะครับน้ำราดผสมโชยุน้ำตาลทราย
นี่โชยุ1ช้อนครึ่ง
นะฮะ
ใช่
นี่นะครับ
นี่ครับ
1ช้อนครึ่ง
แล้วก็ตามด้วย
นะครับ
ซีอิ๊ว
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 ขาว
ขาวซีอิ๊วขาว
ขาว 1ช้อน
1 ช้อน
ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะครับ
นะครับ
อันนี้ก็ช้อนตกลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
โทษครับ ใช่ฮะช้อนตก แต่เรา
ตามสูตรนะครับ
ได้นะครับได้
นะฮะ
1 ช้อน
ได้อยู่
เพราะเรากินกันเอง
นำตาล
ครับผม้
น้ำ
ทราย
แล้วก็
ตาลทรายฮะ
1ช้อน
1ช้อน
น้ำตาลทรายอีก 1ช้อนโตะนะครับ
1 ช้อนโต๊ะ
นี่ครับนี่ครับ
นี่ไง
ถูกต้องครับไม่ได้ว่าอะไรก่อน
ถูกแล้ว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 เขาถูกแล้วเขาถูกแล้ว
มันพูนไปนิดมันพูนไปนิดนึงนะครับมันพูนไปนิด
ก็บอกว่าบอกโต๊ะโต๊ะดูก็เนี่ยโต๊ะเขาก็โต๊ะโต๊ะอยู่กันนะ
โอเคโอเคครับ
ตามด้วย
แล้วก็น้ำมันงา
น้ำมันงาครึ่งช้อนช
ครึ่งช้อน
ชาน้ำมันงาอย่าใส่เยอะนะครับมันจะทำให้มันไปเปล่าๆ
า โอเค
เอาพอสมควรคือครึ่งช้อนชา
นะครับน้ำ
แล้วก็
หลังจากนั้น
เปล่าใส่ไปเรียบร้อย
น้ำเปล่าใส่ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
นะครับคนให้เข้า
คนครับ
ครึ่งถ้วย
กันแล้วนำไปตั้งกระทะเทฟลอนเน้นเทฟลอนแล้วกันนะครับ
ครับผม ใช่ใช่
การแบบเดี๋ยวจะมีกงมีกลิ่นที่จะไหม้นะครับเทฟลอนนะครับ
นี่ครับ ใส่ลงไป
ทำให้สุกนะครับเดือดแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
นี่ฮะ ก็จะเป็นน้ำราด
น้ำราดตอนนี้ผู้ช่วยครับนำไข่ออกมาใส่จานดีไหมฮะ
ผมไม่ได้เป็นผู้ช่วย
เอานะ
อ๋อเดี๋ยวผมทำเองผมทำเองขออนุญาต
ผู้ช่วยกับเจ้าของแล้วก็ประธานเนี่ยเป็นตำแหน่งเดียวกันนะครับ
อ๋อเหรอตำแหน่งเดียวกันโอเค
เป็นตำแหน่ง
เนี่ยดีนะว่าเรียนมันสูงฉลาดเวลาเขาบอกอะไรก็เชื่อ นี่ครับ
ตำแหน่งเดียวกันครับนะฮะเอาออกมาไว้ข้างนอกนี่เลยฮะทั้งหมด
เอาอะไรออกมาครับ
เอาไข่ออกมาครับเอามือ
ครับ เอาไม่ได้เลยครับ
มันร้อนไหมครับ
มันร้อน
ไม่ได้เลยครับ
มันร้อนไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวเอานี้ครับ
นี่ครับ
โอเค เรียงสวยๆทั้งหมด8ชิ้นเราทำไว้สำหรับ
นี่
4 ฟองเรียบร้อยนะครับ
เออดีเนอะ
นี่ฮะมันจะได้เมนูที่แบบเหมือนกับมีอะไรที่มันเก๋ๆในบ้าน
กิน อันนี้เมนูนี้เรากินเป็นแบบของทานเล่นหรือกินเป็นกับข้าวเลยพี่
ก็ได้กับข้าว
กินจริงเถอะครับ
เพราะดูเยอะแยะขนาดนี้
ขนาดนี้แล้วยังจะทานเล่นอีกเหรอครับ
นะครับทั้งหมด
ล่อไป4 ฟองจะทานเล่นอีกเหรอครับ
นะฮะเดี๋ยวปิดแก๊สให้นะครับโอเค
ครับ นี่
นี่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 
นะฮะ ครับเรียบร้อย โอเคครับ
เรียนให้ทราบว่าถ้าใครก็ตามที่ไม่ได้ถนัดความร้อน อย่างนี้อย่าทำอย่างผมนะครับเพราะว่าไอร้อนมันขึ้นมาตลอดเวลา
ครับ ใช่
มือข้างนี้ของผมเสียไปเรียบร้อยแล้ว นะครับเพราะว่าไอร้อนมันโดนอยู่ตลอดเวลาเลยครับ
อย่าสิ อ่ะ บอกพลังงานหน่อยคุณค่าที่ได้นะครับพลังงานต่อ1ชิ้นที่เราทานเสร็จเรียบร้อยเนี่ยต่อครึ่งฟองเนี่ยนะครับ
ครับ มหาศาลมากไม่น่าเชื่อ
มีถึง 106.54 กิโลแคลอรี่
ครับ
ในนี้มีโปรตีนประมาณ 9.29 กรัมแหมละเอียดยิบเลยนะฮะ
ครับไขมัน
มีไขมัน 6.61 กรัมมีคาร์โบไฮเดรต 2.52 กรัมมีไฟเบอร์ 0.19 กรัมต่อ 1 ชิ้นครับ
เพราะฉะนั้นบอกได้เลยว่ากินเข้าไปแค่3ชิ้น <laughs> ก็จุกแอกแล้วเพราะว่า300กว่าแคลอรี่แล้ว
ครับ
โอ้
นะฮะ
ผม
106 แคลอรี่
แต่ว่าได้ประโยชน์จริงๆเพราะมันมีโปรตีนสูง
อ่ะเชิญครับ
น้ำราดน้ำราดน้ำราด
ด้วยนี่น้ำราดที่เราทำเอามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ราดน้ำราด ฮะ
ก็เอามาราด
ครับ
โอ้ยนี่เด็กๆชอบนะ
นะฮะ
อย่าครับอย่าครับอย่าครับอ๋อโอเคครับผม
ชิมน้ำราด
ทำไมครับ
<laughs> พี่
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะยังไงอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านประธาน
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำทุกตำแหน่งเชิญ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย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 
ก็ใส่ตามสูตรนะ
ผมบอกแล้วน้ำมันงาอย่าใส่เยอะผมบอกแล้ว
มันก็อย่างนี้นิดนึง
อะไรอะพี่
นี่ทำอะไรให้มัน
ไม่ใช่เหมือนเนี่ย
ทุเรศทุเรศทำนี่คุณ
ทำไมของเราสีมันไม่ดำๆเหมือนเขาอ่ะ
ก็
ดูรสชาติเขาหน่อย
ไหนดูดิ ไหนอันไหน อันนี้โก้ไว้กินเลยนะโก้เอาไว้กินเลยเพราะว่าโก้ทำเองโก้เอาไว้กินเลยนะ
ก็กินได้เลยทำไม
ก็กินก็กินไปดิโก้ก็กินไปดิอันนี้ท่านผู้ชมอันนี้เป็นอันที่โปรดิวเซอร์ทำมา
โอ
ไม่ใช่แล้วหนูใส่อะไรต่างตรงไหนอะ
้ย
น้ำมันงาไง น้ำมันงามันเยอะไปพอมันเยอะไปมันก็จะมันอย่างนี้ล่ะ
ไม่แล้วน้ำตา
จำไว้นะ
ลด้วยมันออกหวาน
ท่านผู้ชมครับลองไป นั่นนะฮะทั้งคู่เลยฮะเห็นไหมฮะกินได้ที่ไหน เพราะฉะนั้นท่านลองไปทำตามสูตรที่เขาบอกแล้วอย่างที่ผมเตือนตั้งแต่ตอนท่านได้ยินท่านไป play เทปดูก็ได้ผมจะพูดตลอดเวลาว่าน้ำมันงาอย่าใส่เยอะน้ำมันงาอย่าใส่เยอะนะครับนะฮะ
ร้อน คุณโก้ไม่ร้อนเหรอ
ร้อนดิครับทำไมจะไม่ร้อนคนนี่ครับ นี่เดี๋ยวลอง
อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูแล้วกันนะฮะเก๋ๆในบนโต๊ะอาหารนะโอเคครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ
โอเคโอเค ครับผม
คุณโก้ทำเราต้องกินเราต้องกิน
ไข่ต้ม นึ่งหมูสับ
โก้ทำเราต้องลอง
เอานะ ใช้ได้
ผมบอกได้เลยครับท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับว่า
ของโปรดิวเซอร์อร่อยกว่านะครับ ของโปรดิวเซอร์ผมเนี่ยตอนนี้สามีรักมาก
ฮะ เหรอฮะ
โปรดิวเซอร์ผมตอนนี้สามีรักมาก
ฮะ
และสามีตอนนี้อ้วนเป็นหมูตอนแล้ว
แล้วสามีพูดไม่ได้นะ
เพราะว่า พูดไม่ได้ทำไมอ่ะ
ทำไม
เพราะอะไร
ทำไม
เพราะโปรดิวเซอร์แย่งพูดหมด
แย่งพูดหมด โปรดิวเซอร์แกพูดเพราะแกพูดดีสามีแกก็ฟังลองทำดูมันอร่อยอร่อยอย่างเงี้ยที่บ้านนะครับและจะมีความสุข พักสักครู่พบสิ่งที่น่าสนใจก่อนเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ เต้าหู้ทะเลอบหม้อดินครับ เต้าหู้อร่อยมาก
อร่อยมาก
รสชาติดีครับอร่อยเนื้อปลาหวานผักกรอบ
มันระดมความหอม
เรียกว่าพอกินแล้วเนี่ยเสียงเสริงมันทุ้มไปเลย ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับ
สวัสดีมากกว่า
สวัสดีครับ
Hello YouTube
ครับผม ฮะ
สวัสดีครับ YouTube
ไฮ
นี่รายการครัวคุณต๋อยนะครับ
ครับผม
ครับ
มีผมคนเดียวที่เป็นเรื่องเป็นราวครับนอกนั้น
อ๋อไม่จริงไม่จริงผมเนี่ยอร่อย
ด้วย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 
แหมก็ด้วยกันหมด
อย่าลืม
อย่าลืม
subscribe
ไม่ใช่ BornTvOfficial นะครับติดตามเราได้ทาง
ครับ
YouTube ครับ
กดติดตามนี่ไงเมียวันนี้จะติดตามเอาตะกอนออกจากปากดูครับผมหนึ่งสองสาม
อย่าลืมนะครับทุกครับติดตามนะครับรายการครัวคุณต๋อยนะครับที่
นี่ออกมาแล้ว
BornTvOfficial นะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ
เอา
ครับผม Hello YouTube
Hello YouTube
ผมเป็นเรื่องเป็นราวอยู่คนเดียวครับ
กลับมาโดนมาเลย
สับตะไคร้เหรอ สับตะไคร้
ไม่ใช่
Subscribe
อ๋อกดติดตามแหละคนไทย
ครัวคุณต๋อยครับ
ตามกันแล้วกัน